ออกพรรษานี้4วันเกิดเตรียมตัวให้ดี 1. สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์โชคใหญ่จะหล่นทับ ฟ้าเปิดเส้นบุญเส้นโชค พร้อมดึงทรัพย์เข้าชีวิตฟ้าเปิดทางบุญเส้นชะตาแห่งวันอาทิตย์ เริ่มขยับ ช่วงออกพรรษา ปีนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ฟ้ากับดินเปิดรับพลังบุญ พร้อมกันอย่างแท้จริง และหนึ่งในวันเกิดที่ได้รับอานิสงส์บุญแรงสุดๆ คือ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ หลังผ่านช่วงเข้าพรรษามา3 เดือนเต็มพลังบุญที่คุณสั่งสมไว้ทั้งจากการทำทานสวดมนต์หรือแม้แต่การตั้งใจเป็นคนดีจะเริ่มสะท้อนกลับมาเป็นพลังดึงดูดโชคลาภอย่างเห็นได้ชัดดาวประจำวันอาทิตย์จะโคจรเข้าจุด ราชาโชคส่งผลให้มีโอกาสได้รับโชคใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวเงินหล่นใส่แบบบุญถึงเวลาอย่าแปลกใจถ้ามีใครยื่นโอกาสทองมาให้แบบไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่เงินก้อนมรดกหรือแม้แต่โชคลาภจากตัวเลขนี่คือช่วงที่เรียกว่าบุญเก่าปลุกบุญใหม่ และคุณกำลังอยู่บนเส้นพลังบุญที่หนุนหลังให้เจริญธรรมแล้วเจริญทรัพย์ ฟ้าพลังโชคลาภฟ้าส่งเงินดินส่งทางในช่วงเดือนตุลาคมนี้ดวงดาวส่งพลังแห่งโชคเข้าจุดทรัพย์พอดี ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ได้เงินจากการพูดการเจรจาหรือคำแนะนำเล็กๆที่กลายเป็นผลกำไรใหญ่โตเหมือนพูดแล้วรวยคิดแล้วได้เงินทำแล้วมีผลตอบแทนกลับมาไวเกินคาดใครที่ทำงานเกี่ยวกับการขายการพูดหรือเจรจาติดต่อจะมีข่าวดีอย่างชัดเจนลูกค้าใหม่หรือข้อตกลงสำคัญจะเข้ามาแบบเหมือนมีคนปูพรมแดงรอไว้แล้วสำหรับคนที่ค้าขายออนไลน์หรือเริ่มธุรกิจเล็กๆช่วงนี้เหมาะมากที่จะขยับเพราะพลังออกพรรษาเป็นพลังแห่งการเริ่มต้นที่มีบุญรองรับแค่ทำด้วยใจซื่อสัตย์จะมีคนช่วยส่งเสริมแบบไม่ทันตั้งตัวบุญหนุนโชคคนดีจะ ได้รับการชดเชยผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในปีนี้ต้องบอกเลยว่าผ่านเรื่องเหนื่อยมามากบางคนเคยถูกคนหักหลังผิดหวังในความไว้ใจหรือโดนขโมยโอกาสแต่ช่วงออกพรรษานี้เป็นจังหวะที่ฟ้าจะคืนความยุติธรรมให้คุณ สิ่งดีๆที่คุณเคยทำไว้จะเริ่มกลับมาตอบแทนคนที่เคยลืมคุณจะกลับมาขอบคุณคนที่เคยทำให้เสียใจจะได้เห็นค่าคุณและโชคใหญ่จะหล่นใส่ ในจังหวะที่คุณ ไม่คาดหวังเลยแม้แต่นิดเดียว คำทำนายชัดเจนว่าบุญหนุนโชคลงใครที่เคยตั้งใจทำบุญช่วยผู้อื่นไว้บุญนั้นกำลังคืนกลับเป็นโชคลาภครั้งใหญ่ความรักอบอุ่นขึ้นในพลังบุญสำหรับคนมีคู่ช่วงออกพรรษานี้ถือเป็นจังหวะดีในการคืนดีกัน หรือเปิดใจพูดเรื่องอนาคตพลังบุญออกพรรษาจะช่วยปรับใจให้เข้าใจกันมากขึ้น หากมีความเข้าใจผิดจะจางหายเหมือนละอองฝนที่ซาไปส่วนคนโสดฟ้าสัก งบพลังให้เจอคนดีจากบุญเก่า อาจเป็นคนที่เคยทำบุญร่วมกันเคยรู้จักกันในวัดหรือผ่านจังหวัดทางศีลธรรมบางอย่างเจอกันแล้วจะรู้สึกใช่ ตั้งแต่แรกเห็นเคล็ดเสริมบุญรับออกพรรษา1ถวายเทียน หรือหลอดไฟเพื่อเสริมแสงนำทางชีวิต และเปิดทางโชคลาภ2สวดมนต์บทพาหุง9จบก่อนนอน3คืนติด เชื่อว่าจะเปิดบุญเก่าให้รับโชคใหม่ 3. ปล่อยปลาไหล9ตัวในวันอาทิตย์หลังออกพรรษาแก้กรรมติดขัด เสริมทางการเงิน4ใส่เสื้อโทนสีแดงทองในวันอาทิตย์ หรือวันพระเสริมพลังบุญราชาสัญญาณฟ้าส่ง เมื่อโชคใหญ่จะหล่นทับ ช่วงนี้หากคุณเกิดวันอาทิตย์แล้วมีสัญญาณต่อไปนี้แปลว่า โชคใหญ่กำลังมา เห็นเลขซ้ำเช่น 111 888 999 บ่อยๆ เจอคนพูดคำว่า บุญ หรือ รวย โดยบังเอิญเห็นพระพุทธรูปหรือแสงทองในความฝัน หรือมีคนยื่นเงินช่วยโดยไม่คาดคิดอย่ามองว่าเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะนั่นคือพลังบุญกำลังประกาศตัว คำเตือนบุญอย่าใช้โชคด้วยความประมาทฟ้าส่งให้เพื่อให้คุณต่อยอดบุญ ไม่ใช่ใช้หมดในวันเดียว คำพยากรณ์สุดท้าย ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เมื่อบุญเก่ามาเปิดฟ้าจะส่งคนดีเงินก้อนและทางใหม่ ให้ชีวิตคุณรุ่งเรืองอย่างมีศีลธรรม 2. สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์โชคใหญ่ จะหล่นทับฟ้าเปิดบุญเงินทองจะไหลเข้ามาเหมือนน้ำหลากบุญ เส้นบุญเปิดฟ้าส่งพลังแห่ง ความอ่อนโยนที่เปี่ยมด้วยบารมี ผู้ที่เกิดวันจันทร์คือคนที่มีพลังจิตละเอียดบุญแรงแบบเงียบๆชอบช่วยเหลือคน โดยไม่หวังผลตอบแทนและมักมีดวง ช่วยคนอื่นก่อนแล้วฟ้า ให้รางวัลทีหลัง ในช่วงออกพรรษาปี 2568 นี้พลังฟ้าแห่งบุญจะเปิดเส้นทางโชคลาภของคุณอย่างเต็มที่ เพราะดวงดาวประจำวันจันทร์เข้าสู่ตำแหน่ง สุภโชคบุญหล่นทับ ส่งผลให้คนเกิดวันจันทร์จะได้รับข่าวดีทั้งเรื่องการเงินการงานและโชคลาภอย่างไม่คาดคิด ฟ้าเปิดทรัพย์ดินส่งโชคในช่วงหลังวันออกพรรษา 35 วันแรกจะเป็นจังหวะทองของชาววันจันทร์ดวงดาวจะขับเคลื่อนให้มีเงินเข้ามาโดยไม่ต้องดิ้นรนมากบางคนอาจได้คืนเงินที่คิดว่าไม่กลับมาบางคนเจอคนช่วยเหลือทางการเงินบางคนถึงขั้นถูกรางวัลหรือได้ของมีค่าฟรีจากโชคลาภโชคใหญ่จะหล่นทับ คือคำทำนายตรงตัวของวันจันทร์ในรอบนี้เพราะฟ้ากำลังเปิดเส้นบุญให้คุณเก็บผลของสิ่งดีๆที่ทำมาตลอดปี แม้คุณอาจคิดว่าตัวเองไม่ได้ทำบุญใหญ่แต่ขอให้รู้ว่าบุญจากใจที่เมตตา คือบุญที่แรงที่สุด โดยเฉพาะผู้ที่ชอบให้อภัยไม่คิดร้ายกับใครฟ้าจะตอบแทนด้วยความมั่งคั่งแบบไม่ต้องไขว่คว้า การงานขยับมีคนเห็นค่าพลังออกพรรษาจะช่วยให้ผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานมองเห็นผลงานของคุณมากขึ้นสิ่งที่เคยทำแล้วไม่เป็นผล จะเริ่มถูกพูดถึงและชื่นชมคนทำงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับตำแหน่งส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวจะได้ลูกค้าใหม่ที่มีกำลังซื้อสูงใครที่อยากเปลี่ยนงานหรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ช่วงนี้คือจังหวะทองของวันจันทร์โดยแท้เพราะทุกการขยับจะมีบุญหนุนให้ก้าวหน้า ความรักอบอุ่นฟ้าส่งคู่บุญวันจันทร์เป็นคนอ่อนโยนแต่ข้างในเข้มแข็งในช่วงออกพรรษานี้ดาวเสน่ห์และดาวบุญมาบรรจบส่งผลให้ความรักจะมีพลังแห่งการให้อภัย คนมีคู่จะกลับมารักกันมากขึ้น เข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดเยอะคนโสด มีเกณฑ์เจอคนดีจากบุญเก่า หรือจากการเดินทางไปวัดคนนี้จะเป็นคนอบอุ่นมีเมตตาและเข้ามาเพื่อเสริมบุญไม่ใช่ดึงพลัง ความรักของวันจันทร์หลังออกพรรษาความรักที่ฟ้าอวยพรบุญหนุนชีวิต เมื่อศีลมาส่งโชค ช่วงนี้บุญจากศีลจะมีอิทธิพลมากหมายความว่าถ้าคุณรักษาศีลพูดดีไม่คิดร้ายพลังบุญนั้นจะกลายเป็นเกราะป้องกันภัย และดึงดูดโชคลาภโดยเฉพาะผู้ที่ตั้งใจทำบุญในวันออกพรรษาเช่นตักบาตรเทโว จุดประทีปถวายพระพุทธหรือตั้งใจงดเว้นสิ่งไม่ดีหนึ่งอย่างสิ่งเล็กๆนั้นจะกลายเป็นพลังบุญใหญ่ที่ทำให้ โชคหล่นทับเงินไหลเข้าฟ้าเมตตาเคล็ดเสริมดวง ฟ้าเปิดบุญวันจันทร์ 1. ถวายดอกบัว3ดอก พร้อมสวดพาหุง3จบเพื่อเสริมบุญเมตตาและโชคลาภ 2. ปล่อยเต่า1คู่เพื่อเสริมอายุและปัดเป่าภัยเงียบ 3. ทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือผู้ป่วยยากไร้ เปิดเส้นบุญแห่งเมตตาให้ทรัพย์ไหลเข้าสีใส่เสื้อสีขาว ฟ้าหรือเขียวอ่อนในวันพระหลังออกพรรษา เรียกพลังสงบและโชคดีสัญญาณบุญกำลังส่งโชคถ้าคุณเกิดวันจันทร์และช่วงนี้มีสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นจงรู้ไว้เลยว่าโชคใหญ่กำลังจะหล่นทับแน่นอนฝันเห็นพระหรือแสงสว่างสีทองเจอเงินตกหรือมีคนยื่นเงินให้โดยไม่ได้ขอนกหรือผีเสื้อบินเข้ามาใกล้ในช่วงเช้า มีคนเอ่ยชื่อคุณแล้วชมในทางดีโดยที่คุณไม่อยู่ ทั้งหมดคือสัญญาณฟ้าเรียกบุญดินตอบรับโชค คำเตือนบุญใช้เงินด้วยใจสงบอย่าอวดโชคเพราะโชคนี้มาจากบุญไม่ใช่เกมเสี่ยงยิ่งแบ่งปันยิ่งเพิ่ม ยิ่งให้ยิ่งรวยคำพยากรณ์สุดท้ายผู้ที่เกิดวันจันทร์เมื่อฟ้าเปิดบุญดวงจะสว่างบุญเก่าจะนำทางไปสู่ความมั่งคั่งที่ตั้งอยู่บนศีลธรรม 3. สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธดาวบุญเปิดช่องฟ้าโชคใหญ่มาแรงไม่ทันตั้งตัวเงินงานรักดีพร้อมฟ้าเปิดเส้นบุญดาวพุธเคลื่อนรับทรัพย์ใครเกิดวันพุธปีนี้ถือเป็นปีที่บุญส่งแรงแบบต่อเนื่องและในช่วงออกพรรษานี้เองคือจังหวะที่ดวงคุณเข้าสู่ขาขึ้นสุดของรอบปีพลังดาวประจำวันพุธ ดาวแห่งการคิดพูดและเจรจาจะโคจรเข้าแนวโชคบุญและเส้นชัยแห่งความสำเร็จ ทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธพูดเป็นเงินคิดเป็นทองทำเป็นโชคทุกคำพูดคำคิดการเจรจาหรือแม้แต่การตัดสินใจเล็กๆจะกลายเป็นพลังบุญที่สร้างผลตอบแทนมหาศาล คำเดียวคือฟ้าเปิดบุญหนุนหลังแบบเต็มพลังใครทำดีไว้ก่อนหน้านี้ จะได้รับผลบุญคืนอย่างงดงามโชคใหญ่ จากการสื่อสารคิดแล้วรวยพูดแล้วได้เงิน ดาวพุธเป็นดาวแห่งสติปัญญาและคำพูดดังนั้นในช่วงหลังออกพรรษาจะมีเหตุการณ์ที่คุณพูดเล่นๆแต่ได้เงิน หรือคิดอะไรออกมาแล้วกลายเป็นจริง บางคนจะได้เงินจากงานเสริมหรือจากช่องทางออนไลน์บางคนมีเกณฑ์ได้โชคจากการติดต่อกับต่างประเทศ และบางคนอาจถูกรางวัลเล็กใหญ่แบบงงๆเพราะบุญเปิดเส้นโชคให้เองช่วงวันที่ 20-31 ตุลาคมคือ ช่วงบุญแรงสุดมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนหรือโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ โดยเฉพาะคนที่พูดดีพูดสุภาพและพูดด้วยความจริงใจ จะมีพลังคำกลายเป็นแรงดึงดูดแบบปาฏิหาริย์การงานทะยานฟ้า ช่วงออกพรรษานี้ดาวพุธหนุนแรงเป็นพิเศษ คนทำงานด้านการสื่อสารธุรกิจออนไลน์ค้าขายพูดประชาสัมพันธ์การสอนหรือเทคโนโลยี จะมีโชคด้านงานแบบชัดเจนสิ่งที่เคยล่าช้าจะเคลื่อนไหวสิ่งที่เคยติดขัด จะคลี่คลายผู้ใหญ่ จะมองเห็นความสามารถและบางคนมีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่งหรือได้โอกาสเดินทางต่างประเทศจากบุญที่สะสมไว้ถ้ามีความคิดใหม่ๆหรืออยากเริ่มต้นอะไรให้เริ่มหลังออกพรรษาเพราะพลังบุญจะหนุนให้ทุกอย่างขยับง่ายและสำเร็จเร็วความรักดีเพราะบุญช่วยให้ใจใกล้กันวันพุธเป็นคนมีเสน่ห์ทางคำพูดและรักสงบหลังออกพรรษานี้พลังแห่งศีลและเมตตาจะทำให้คุณดูน่ารักขึ้นในสายตาผู้อื่นคนมีคู่ความเข้าใจจะเพิ่มขึ้นจากการพูดคุยตรงไปตรงมา อาจได้ของขวัญหรือข่าวดีจากคนรักแบบไม่คาดคิด คนโสดจะมีคนเข้ามาพูดคุยหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ผ่านคำพูดดีๆบางคนเจอคู่บุญทางคำสื่อสารเช่นเจอกันเพราะทำงานหรือสนทนาเรื่องบุญธรรมบุญเก่าปลุกบุญใหม่ฟ้าส่งเส้นบุญพุธทอง ผู้ที่เกิดวันพุธมีพลังบุญจากการสื่อสารธรรม หรือการช่วยเหลือด้วยคำพูด หากคุณเคยให้คำปรึกษาปลอบใจหรือแนะนำสิ่งดีๆให้ใครในช่วงที่ผ่านมาพลังบุญนั้นจะย้อนกลับมาเป็นโชคลาภในช่วงออกพรรษานี้แน่นอนฟ้ากำลังตอบแทนคำพูดดีของคุณทุกคำที่เปี่ยมด้วยเมตตาคือคำที่ฟ้าเก็บไว้ตอบแทนเป็นโชคใหญ่เคล็ดเสริมดวงเปิดพลังวาจาศักดิ์สิทธิ์ 1. สวดมนต์บทพาหุงกรวดน้ำทุกเช้าเพื่อเสริมพลังคำพูดและบุญเก่า 2. ถวายหนังสือธรรมะหรืออุปกรณ์การเรียนบุญนี้จะหนุนให้คำพูดมีพลังดึงดูดโชค 3. ปล่อยนก9ตัวเพื่อเส อิมอิสรภาพและโชคการเดินทาง4ใส่เสื้อสีเขียวอ่อนหรือเทาในวันพุธกลางวันสีส้มในวันพุธกลางคืนเสริมพลังดาวพุธและเส้นโชคสัญญาณฟ้าส่งโชคให้วันพุธ หากช่วงนี้คุณเริ่มมีเหตุการณ์เหล่านี้แปลว่าฟ้าเตรียมส่งโชคใหญ่แน่นอนฝันเห็นวัดพระหรือฟังเสียงสวดมนต์ในฝันเจอเลขซ้ำ555 777 หรือ 888 บ่อยมีคนพูดคำว่าเฮงบุญหรือรวยต่อหน้าหรือมีโทรศัพท์ข้อความข่าวดีจากคนที่ห่างหายนั่นคือ สัญญาณวาจาศักดิ์สิทธิ์ที่บ่งบอกว่าบุญกำลังจะกลั่นออกมาเป็นโชคลาภ คำเตือนบุญใช้วาจาอย่างมีสติอย่าพูดลบหรือประชดเพร หาช่วงนี้คำพูดศักดิ์สิทธิ์จะเป็นจริงไวมากคำพยากรณ์สุดท้าย ผู้ที่เกิดวันพุธฟ้าส่งดาวาจาให้เป็นทองบุญเก่าจะเปิดประตูทรัพย์คำพูดจะกลายเป็นโชคใหญ่หล่นทับสิทธิสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ฟ้าประทานพรครูบาอาจารย์เปิดทางบุญหนุนนำโชคลาภทับซ้อน ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีช่วงหลังออกพรรษานี้ถือว่า ฟ้าเปิดทางบุญแบบสุดแรง เป็นช่วงเวลาที่พลังบุญจากครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพศรัทธาจะลงมาส่งผลเต็มกำลังสิ่งที่เคยเงียบเคยติดขัดเหมือนสายน้ำที่ถูกกั้นจะเริ่มไหลแรงอีกครั้งดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำวันเกิดขอ องค์ท่านขยับเข้าสู่ตำแหน่งแห่งโชคลาภจากบุญและคำอธิษฐานเก่า หมายความว่าสิ่งดีๆที่เคยอธิษฐานไว้เมื่อหลายปีก่อนกำลังจะเริ่มผลิบานออกเป็นความจริงด้านโชคลาภและการเงินหลังออกพรรษาดวงการเงินของคนวันพฤหัสพุ่งทะลุฟ้าโดยแท้ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ โดยเฉพาะผู้ที่เคยบนไว้เรื่องงานการเงิน หรือแม้แต่ขอพรให้ชีวิตราบรื่นสิ่งเหล่านั้น จะเริ่มเห็นผลทันตาเงินจะเข้ามาจากหลายช่องทางทั้งจากการค้าขายการลงทุนหรือแม้แต่เงินบุญ เช่นมีคนให้ของโดยไม่คิดราก หาหรือได้เงินคืนจากสิ่งที่เคยลืมไว้ เคล็ดเสริม ให้ทำบุญด้วย สมุดปากกาหรือหนังสือธรรมะ ถวายให้เด็กหรือพระภิกษุเพื่อเสริมพลังดาวพฤหัส ดาวแห่งครูและปัญญา จะช่วยเปิดทางโชคลาภที่มั่นคงไม่วูบวาบบทเสริมโชค ภาวนา พาหุงมหากาหนึ่งจบก่อนออกจากบ้านทุกเช้าจะช่วยเปิดทางบุญและกันสิ่งไม่ดีด้านการงานเป็นช่วงที่ครูบาอาจารย์บนฟ้ากำลังดลใจให้ท่านได้เริ่มสิ่งใหม่ๆ ผู้ใหญ่ ในที่ทำงานจะมองเห็นผลงานและเริ่มยกย่องท่านมากขึ้นสำหรับท่านที่ทำงานด้านการสอนงานให้คำปรึกษาธุรกิจเกี่ยวกับศาสนาการศึกษาหรือสื่อด้านความรู้ ถือว่าเป็นจังหวะทองที่สุดในรอบ ปีงานจะเติบโตเป็นเท่าตัวหากท่านกำลังคิดจะเปลี่ยนสายงาน หรือเริ่มโปรเจกต์ส่วนตัวหลังออกพรรษาถือเป็น ฤกษ์ฟ้าเปิดที่ดีมากควรเริ่มในช่วงวันพฤหัสบดี วันอาทิตย์จะส่งผลให้สิ่งที่ตั้งใจไว้ประสบความสำเร็จยั่งยืน ด้านความรัก คนวันพฤหัสเป็นคนรักจริงใจมั่นแต่บางช่วงที่ผ่านมามักเหนื่อย เพราะรักที่ต้องทุ่มมากกว่าอีกฝ่าย หลังออกพรรษานี้ฟ้าเริ่มปรับสมดุลให้ท่านได้รับความรักกลับคืนคู่ที่เคยห่างจะกลับมาสนิท หรือได้ปรับความเข้าใจคนที่อยู่ห่างไกล จะมีข่าวดีเรื่องการเดินทางมาเจอกันส่วนคนโสด มีเกณฑ์พบคนดีมีศีลมีธรรมผ่านงานบุญงานสวด หรือการทำกิจกรรมร่วมกันในวัดเคล็ดเสริมความรัก ถวายดอกบัวสีขาว9ดอก และตั้งจิตอธิษฐานขอพรจาก พระพุทธรูปปางโปรดสัตว์ จะเสริมให้รักบริสุทธิ์มั่นคง ด้านสุขภาพและจิตใจ หลังออกพรรษาพลังจิตของ ท่านจะฟื้นขึ้นอย่างชัดเจนเหมือนคนที่หลุดจากความเหนื่อยล้าทางใจมานานฟ้าจะช่วยชำระสิ่งหม่นหมองออกจากชีวิตสุขภาพกายดีขึ้น แต่ให้ระวังเรื่อง ระบบความดันและหัวใจ โดยเฉพาะคนที่เครียดง่าย หรือพักผ่อนน้อยเคล็ดเสริมสุขภาพ ถวาย น้ำเปล่าหรือเครื่องดื่มเย็นๆ แด่พระภิกษุเพื่อคลายร้อน และเพิ่มพลังบุญด้านสุขภาพฟ้าเปิดบุญ ครูบาอาจารย์นำโชคหลังออกพรรษานี้ดวงของท่านจะเปลี่ยนจากความนิ่งเฉยเป็น พลังแห่งการเจริญธรรม ฟ้าส่งครูบาอาจารย์มาช่วยผลักดันให้ท่านไปถึงเป้าหมายที่รออยู่สิ่งที่ควรทำมากที่สุดคือ สร้างบุญด้วยปัญญา ไม่ใช่เพียงการทำบุญเงินทอง แต่คือการสวดมนต์ภาวนาฟังธรรม และแบ่งปันความรู้แก่ผู้อื่น คาถาเสริมบุญวันพฤหัสบดีหลังออกพรรษานโมพุทธยะมาอุพลังครูบารวมใจนำพาโชคชัยมาสู่ข้า ภาวนาสามจบก่อนออกจากบ้านและอธิษฐานสิ่งที่ต้องการเจริญธรรมรับบุญฟ้าประทานพรโชคใหญ่ทับซ้อนชาววันพฤหัสบดีเตรียมตัวรับสิ่งดีได้เลย เพราะบุญเก่ากำลังตื่นฟ้ากำลังมอบรางวัลให้กับความดีที่ท่านได้ทำไว้ทุกวัน